สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก นี่นะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าเจ้าค้ำคูณจะลงน้ำไหมคะเนี่ย เพื่อนๆลงกันหมดแล้วนะคะ รุ่งเรืองมั่งมีสีสุขบุญมีบุญมากนะคะก็ลงอาบน้ำกันหมดแล้ว เหลือแต่ตัวเล็กนะคะไม่รู้จะลงไหมนี่เดี๋ยวรอลุ้นค่ะลุ้นมากๆเลย เป็นไหมเนาะอาบน้ำลึกกับคุณแม่เป็นไหมครับ ตำพ่อนิ่มละ เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาเดี๋ยวเขาก็วิ่งมา ตอนนี้กำลังลังเลอยู่นะคะว่าจะลงไหมหรือไม่ลง สระมันก็ลึกอยู่นะ แม่เขาก็ฉลาดมากเลยเนาะพ่อนิ่ม
นอน
นี่
นอนปิดไว้เลย
ปิดเลยนะคะปิดปิดไม่ให้ลงลึกอ่ะ
รอ
เดี๋ยวพ่อลงลงเดินลงไปสิ
รอแม่บอก
เออเดี๋ยวเขาจะตามไหม เดี๋ยวจะให้พ่อนิ่มนะคะพาน้องลง ดูจะลงโอ้ลงแล้วค่ะลงแล้วลงแล้วเอาเอา เอาเอายังไงเอาถอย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 ดูมันลึก ดูมันลึก หนูรอแม่อยู่ข้างบนก็ได้ ถ้าไม่ลงอ่ะ เดี๋ยวให้พ่อเอาลงไหม ลุ้นค่ะทุกคนลุ้น <laughs> ลุ้นว่าน้องจะลงไหม ว่าไงลูก อาบน้ำกับเขาไหมครับหืม อะไรกัดนั่นหืม โดดลงตรงนี้บ่เอ้า เขาก็ไม่ให้ลงเนาะพ่อนิ่ม แม่มั่งก็ไม่ให้ลง แม่มั่งก็ไม่ให้ลง ดูแม่ก็ร้องอยู่แอะแอะอยู่ นั่นแม่ร้องเอาแล้ว แม่เรียกเอาแล้วลูกไปไปไป <laughs> โอ้โหออกกำลังกายดีมากเลยเนาะ
เข้านอน
ค่ำแล้วเนาะพอดีอาบน้ำเสร็จก็ พาเข้าคอกล่ะ แม่เขาอาจจะขึ้นแล้วค่ะทุกคนดู ดูเป็นห่วงลูกมาก เรียกเอานะแต่ลูกไม่ลงนะพ่อ อาบน้ำชุ่มฉ่ำนะคะนี่ ไม่ได้ออกคอกหลายวัน นี่บุญมีบุญมาก บุญมี บุญมีคะ บุญมีคนสวย อืม บุญมากอยู่นี่ อันนี้มันคือดอกอะไรพ่อนิ่ม นี่ไงมาดูเหมือนดอกรักเลยนะ ค่อยว่าจะถามเจ้าอยู่เมื่อวานนี้มันมาจากไหนนี่ เอฟ ซี ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะคะนี่
ออกเครือ
มันจะมีอยู่สองสีนะคะ มีขาวกับเหลือง
หยุดหยุด
อุ้ยล้มแล้วนี่ล้มแล้วล้มแล้ว โอ้ยลูก เอาลุกเลยลูกลุกเลยลุกเลยครับ โอ้ยวิ่งมาอย่างแรง หนูวิ่งมาอย่างแรงไปไปไปกับพ่อไป นู่นแม่เรียกแล้วแม่ลุงมาเรียกแล้วไป ไปพาเข้าคอกเลยพ่อนิ่มไป เออ เดี๋ยวคุณแม่จะเก็บน้องแล้วนะคะนี่ เพราะว่า ออกไปเดินแล้วค่ะหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวฝนมาแล้วจะยาก จะกินหญ้าต่อหรือว่ายังไงดูก่อน ถ้าจะเล็มหญ้ากันแถวบริเวณบ้านก็เล็มไปเลย หญ้าก็ดก เราก็ไม่ต้องเกี่ยวเนาะ เสริมแค่ฟางนะคะทุกคน ถ้าน้องจะแทะเล็มบริเวณตรงนี้ก็เยอะอยู่ค่ะหน้าหน้าบ้านเรานี่ หญ้าหลายหญ้าหลาย นานขึ้นมาแล้วสาวน้อยขึ้นมาแล้วอันนี้รักน้องมากเลย สีสุกรักน้องมากเลยอันนี้ แม่แม่เขาก็รู้นะคะว่าสีสุกรักน้องก็เลยปล่อยนะให้อยู่กับพี่สาวเลยค่ะ
ขี่มาแบบ
จะขึ้นตอนไหนนี่สามสาวนี่ฮะ มั่ง มั่งมี วายมุดน้ำเชียว
ปลาหนวด
ป้าหนวดเยอะบ่ นี่ บุญมีบุญมากโอ้โหเยอะมากจริงๆเอายกยอทีมายก เอาหัดกินหญ้าเลยลูก กินหญ้าเลยครับ ก็คงจะพากันเล็มบริเวณนี้แหละค่ะทุกคนหน้าบ้านนี่แหละ นี่ขึ้นหมดแล้วค่ะ อ่าไปเล็มหญ้ากันค่ะสาวๆไม่เอานะลูกไม่เอานะ นี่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 เจ้าน่ะเจ้าน่ะเจ้าน่ะ นั่นนั่น อือหือ เดี๋ยวให้พ่อนิ่มไปอยู่ทางด้านหน้าเด้อ เดี๋ยวเราก็จะไปลัดอยู่ทางหน้าถนนนะคะทุกคน เพราะว่าสาวๆก็จะเล็มหญ้ากันต่อ มันจะมีหญ้าหนามนะคะ มีหลายหญ้าอยู่ บุญมากบุญมากไม่เอาลูก อย่าไปกวนน้องเด้อ บุญมากจ้าบุญมากเออ บุญมากบุญมาก เออไปกับพี่นู่นหนูไปกินฝั่งนู้นไป อากาศดีค่ะวันนี้ ก็จะเล็มแถวบริเวณหน้าบ้านนะคะเดี๋ยวก็เอาเข้าคอกกันละ เพราะว่าพอดีพอดีสี่โมงเย็นเนาะ กินหญ้ามั่งมีกินหญ้าลูกไปไปไหน นี่นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ